สวัสดีครับ ทดสอบปั๊มน้ำ2นิ้ว2แรง ปั๊มน้ำหลุดจำนำนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อฟอรันนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อัตราไหลของน้ำนะครับ 400 ลิตรต่อนาทีนะครับ ส่งไกลแนวราบได้ 230 เมตรนะครับ เหมาะสำหรับสเปคสปริงเกอร์นะครับ ดูด 2 นิ้วออก 2 นิ้วนะครับ น้ำไหลแรงๆเต็มท่อแบบนี้นะครับ ขดลวดทองแดงแท้นะครับ เสียงเงียบนะครับ เราเช็คตรวจสอบแล้วก็ test ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้เลย พร้อมจัดส่งนะครับ For Run นะครับ search ใน Google ได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาของใหม่ 7,000 กว่าบาทนะครับ ใบพัดทองเหลืองแท้นะครับ ขดลวดทองแดงแท้นะครับ น้ำไหลเต็มท่อเลยนะครับ ก็แบบนี้ใช้งานยาวๆ ท่านไหนสนใจทักเข้ามาได้เลย พร้อมจัดส่ง สวัสดีครับ